สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยครับ อ่าและคลิปนะครับ ก็ถึงตาที่เราจะกลับมารีวิว popmart รีวิว Art Toy กันแล้วนะครับ โอ้โห หลังจากทิ้งร้างห่างหายกันมา โอ้โห พักใหญ่ๆเลยครับ ตั้งแต่น้องลิซ่าเข้ามาในวงการเนี่ย โอ้โห ผมก็แทบจะไม่ได้จับลายของพวก popmart เลยนะครับโอ้โหมันทั้งแบบ กดไม่ได้เข้าไปกดปุ๊บไม่ทัน วิเดียวก็ไม่ทัน หรือว่าไปตามซื้อตามช็อปก็โอ้ยากเย็นเหลือเกิน อ่ะแต่ว่ามายุคหลังๆ ช่วงนี้ผมว่ามันเป็นถึงกระแสขาลงมันเริ่ม drop ๆแล้วครับ สินค้าบางตัวผมเห็นแบบมันยังสามารถกดได้เลย แต่ว่าพวกตัว hot ๆตัวแรงๆเนี่ยยังก็ยังกดไม่ได้เหมือนเดิมครับ พวก Labubu เนี่ยโอ้ อ่ะแต่เราตัวนี้ผมก็ลองกดตัวนี้มาครับ เป็นนี่ Cry Baby เป็นตุ๊กตุ๊กตายัดนุ่นตัวใหญ่ๆเลยครับ ซึ่งจะเป็นที่เป็นใส่ชุดครุยนะครับ รับปริญญาเนี่ยน่ารักมาก แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็น figure Labubu ที่เป็นเทศกาลฮาโลวีนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย อ่าผมจะขอเริ่มจากเจ้า Cry Baby ตัวนี้ครับ ซึ่งเขามาในแพ็กเกจแบบโอ้โหดูดีมากๆเลย เป็นห่อกระดาษสาแบบเนี้ย โอ้โหเหมือนงานเหมือนแบบงานญี่ปุ่นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน นี่ ไงตัวใหญ่ปะโอ้โหแล้วดูน้องน่ารักมากดูดู เฮ้ย ดูแค่แพ็กเกจก็น่ารักแล้วดูโทนสีเด็เป็นสีครีมกับสีออกแบบฟ้าฟ้าอมเขียวๆหน่อยๆนะครับ เฮ้ย น้อง เนี่ยเขาก็ชื่อเป็นชื่อธีมครับเป็น Sunset Concert Crybaby Plush Doll นะครับ ด้านหลังก็เป็นพวกรายละเอียดต่างๆนะครับนี่ ก็ไม่มีอะไรมาก แกะเลยดีกว่า เอ้ย มีการ์ดด้วยมีการ์ดเหมือนแบบเหมือนกล่องสุ่มเลยอ่ะเฮ้ยนี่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  ดู มีการ์ดเหมือนกล่องสุ่มเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับเพราะว่าที่เป็นตุ๊กตายัดนุ่นเนี่ยเคยผมเคยแกะแค่ ted ตัวเดียวนะซึ่งมันก็ไม่มีการ์ดแบบเนี้ยนี่มาแล้วนี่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 โหดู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  เห็นไหม เป็นแบบ ticket เป็นตั๋วนะครับดูมีรอยปุด้วยให้ฉีก เฮ้ยทำดีมากอ่ะ <laughs> มีบาร์โค้ดด้วยอ่ะ เฮ้ยแค่การ์ดก็น่ารักแล้วเนี่ย อ่ะดูต่อดูต่อ อันนี้เป็นตัวน้องแล้วนะครับ อ๋อตัวน้องตัวน้องต้องดึงออกมา ปื๊ดโอ้โห โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยอืม ตัวน้องเขายึดติดด้วยด้วยอะไรอะ ด้วยสายรัดพลาสติกแบบนี้ครับซึ่งมันต้องแกะออกมา นี่นี่ดูความน่ารักของน้องใกล้ๆนะครับ ดู อ่ามีความแบบเป็นตุ๊กตายัดนุ่นนะครับนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากๆเลยอะ ตัวนี้ก็เป็นผ้าแบบเออ feel เหมือนชุดรับปริญญาเลยนะ อืม มันมีใบประกาศ นี่เป็นเสื้อผ้ามีเปิดออกมาได้มีโชว์กางเกงใน อ๋อนี่เป็นเสื้อครับด้านในอ๋อมีหลายชั้นอยู่ มีดูรองเท้า ฮะ รองเท้าก็ทำดีนะเนี่ย เออดูดีดูดี ตรงหมวกก็มีพู่แบบนี้ด้วยนี่ เจ๋งมาก อันนี้เหมาะเลยนะครับ ซื้อเป็นแบบของขวัญเป็นรับปริญญาน้องรับปริญญาเพื่อนรับปริญญาพี่รับปริญญาเนี่ยก็เอานี้เอาเอาไปให้ได้ครับน่ารักถูกใจด้วยผมว่าแบบยังไงก็ต้องถูกใจอ่ะน่ารักขนาดเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมเทียบกับตัวผมตัวใหญ่เหมือนกันนะนับจากนิ้วมือนะครับก็ครึ่งแขนอ่ะ เนี่ย ก็อยู่ประมาณเนี้ยครึ่งแขน อ๋อ นี่แล้วดู ดูนะ น้องขยับได้ด้วยเห็นไหม เฮ้ยเขามีจุดขยับด้วยอ่ะไม่ใช่แบบตุ๊กตายัดนุ่นโง่ๆนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เขาสามารถจัดท่าได้ ชูได้ไหม เห็นนะยกขึ้นมานะยกแขนขึ้นมาก็ได้ด้วย เฮ้ยเจ๋งนะ เฮ้ย นี่มันแบบเดียวกับ ted ที่ผมเคยรีวิวเลยนะครับมันสามารถขยับอะไรข้อแขนได้อะ ผมว่าตอนแรกจะไม่แกะออกจากแผงแล้วนะ แบบนี้ ผมขอแกะเลยดีกว่า นี่มาแล้วโอ้โห เป็นไง เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยครับมันมีข้อต่อซ่อนอยู่ด้านใน ทำให้มันนี่เห็นไหม งอขาได้เฮ้ย ยกแขนได้เฮ้ย นี่ทำได้หมดเลย โคตรเจ๋งอ่ะ เหมือน ted ที่รีวิวเดะเลยผมว่าแกนในแบบเดียวกันเลยแต่อันนั้นมันจะเป็นค่ายกองนะครับที่มา X กันด้วย แต่นี่ไม่ใช่กองนะ น่าเป็นไงยืนได้ไหมไหนดูดิ เออยืนได้ เฮ้ย เหมือนเป็น figure ตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งได้เลยนะเนี่ย เห็นไหม เจ๋งอ่ะ แล้วน้องเขาน่ารักมากครับ นี่ด้านในจะเห็นว่ามีเสื้ออยู่ด้วยนะครับ เสื้อแล้วก็เป็นชุดคลุมชุดครุยนะครับ ชุดครุยทับอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้ถอดได้ไหม ถอดไม่ได้นะครับนั่นมันน่าจะเป็นการแบบเย็บยึดติดเลยตรงเนี้ยแน่นเลยอะ <laughs> เห็นไหมน่ารักน่ารัก มอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขารับปริญญานะครับมอบให้โอ้โหเขาก็จะฟินมากแบบนี้ และนุ่มมากด้วยดูดิ เนี่ยดูคุณภาพครับ detail หน้าตาต่างๆเนี่ยเนียบมากเลยครับ คือไม่กากเลยนะ นี่ก้อนน้ำตาก้อนน้ำตาแข็งเป๊กเลยฮะแต่ว่ายังเป็นผ้าเป็นนุ่นอยู่นะครับไม่ใช่พลาสติกนะ แต่ว่าค่อนข้างจะแข็งแบบอัดแน่นเลยอะ คอคอหมุนไม่ได้นะ จะขยับได้แค่แขนกับขาเท่านั้น นะตัวไม่ได้นะตัวไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยดู detail ดีมากเลยนะครับ นี่ congratulations รองเท้าเป็นรองเท้าแบบหนังเทียมนะครับนี่ เป็นเนื้อแบบหนังเทียมเลย เขาเรียกอะไร พี ยู ป่ะ นี่มีสายรองเท้ามีแบบ สีแบบโลหะโลหะด้วยนะครับ ดัดได้ แค่นี้ครับฟินมากๆอ่าตัวต่อไปเลยครับเราจะมาดู Labubu ฮาโลวีนนะครับเขาก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะ นี่จะมีถุงพลาสติกใส่มาแบบนี้ด้วย นี่แล้วก็ดึงออกมา นี่แพ็กเกจแบบ สุดเฟี้ยว เป็นแบบ vacuum แล้วก็มีการ์ดแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ต้องกลัวไปนะครับไม่จำเป็นต้องแบบฉีกทำลายนะครับเพราะว่าเขาเป็นการดึงดึงออกมานะครับจะมีเป็นสติกเกอร์แปะล็อกไว้เท่านั้นนะครับเราสามารถดึงออกมาได้อ่ะพอแกะสติกเกอร์ตรงนี้ครับเราก็ดึงออกมาได้เลย ไม่เสียหายนะครับนี่ ปั๊บ นี่เขาจะอยู่ในถาดแบบนี้ เราดึงออกมา ปื๊ด เราก็มีมีอะไรมีหน้ากากด้วย นี่มาดูน้องเจ้า Labubu นะครับ กับในธีมฮาโลวีน Trick or Treat นะครับ เนี่ย Labubu Trick or Treater อ๋อตัวนี้เป็น Popmart X How to Work นะครับ ตัวนี้เขาเป็นกระดาษแบบแข็งๆเลยนะกระดาษเนื้อดีมากๆเลยอะ นี่ตัวนี้มีลูกเล่นอะไรมั่ง คือไม่มีเลยครับ ไม่สามารถขยับอะไรได้เลย ตาเขาก็จะเหลือกไปทางด้านขวานะครับแก้วก็มีฟุ้งๆน่ารักน่ารักเลย หมวกอะไรถอดไม่ได้นะ อ่าจะมีชื่อนะครับ Trick or Treater ทำเป็นเสื้อคลุมแบบวิญญาณเป็นผีนะครับมีขนมอยู่ในตะกร้าน่ารักเชียวด้านล่างก็ Pop Mart ครับกับ How to Work X กันนั่นเองครับ อ่ะตัวนี้ก็ไม่เชิงว่าไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับเขามีหน้ากากนี่หน้ากากฟักทองซึ่งแบบเก๋มากเลยอะ <laughs> อ่ะแล้วมันติดยังไง มันไม่มีร่องไม่มีรูไม่มีอะไรเลยใช่ไหม นี่ ดูนะ นี่เฮ้ย <laughs> เขาติดแบบแม่เหล็กครับ น่ารักเลยอะ แต่เสียดายนะครับคือแบบเห็นไหมคือมันไม่ได้ลู่รับกับใบหน้าครับมันเป็นแบบ เหมือนเป็นแผ่นๆแปะไปเฉยๆ เสียดายนิดเดียวเท่านั้นแต่ก็โอเคอะน่ารักดี อ่ะซึ่งตัวนี้เห็นไหมเขาจะซ่อนเนี่ยฝังแม่เหล็กอยู่ด้านในนี้ อ่าเยี่ยมมากเลย ทำให้มันดูดได้โดยไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่แปะเท่านั้นครับ แต่มันก็ไม่ไม่ได้ดูดแรงเท่าไหร่นะครับเนี่ย เนี่ย สกินนิดเดียวมันก็ร่วงนะครับ เนี่ย มันก็ดูดได้ประมาณหนึ่งเท่านั้น โอเคก็โอเคแหละ อ่าและทั้งหมดก็คือรีวิวเจ้า Crybaby ที่เป็น Plush Doll นะครับเป็นตุ๊กตายัดนุ่นตัวใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็เจ้า Labubu Halloween ตัวนี้นะครับเป็น figure น่ารักน่ารักเลยมีลูกเล่นแบบแปะหน้ากากเข้าไปครับนี่ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ผมบอกตามตรงเลยนะครับผมตั้งใจซื้อมารีวิวแล้วก็ตั้งใจจะปล่อยนั่นนะครับ ใครสนใจใครอยากได้ทักมาในเพจได้เลยครับผมจะปล่อยในราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนอ่ะทักมากันนะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้ของใหม่ก็นี่นะครับนี่ไปจิ้มเลยนะครับฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube เป็นการปักตะกร้านะครับไปกดไปจัดกันได้เลยครับหรือว่าดูในใต้คลิปใน description เหมือนเดิมก็ได้ครับผมก็จะแปะลิงก์ชี้เป้าไว้ให้อยู่เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ